สวัสดีค่ะแม่แอน ทำอะไรอยู่คะ ส่องขี้ฟันอยู่ อ่า ตอนนี้เราอยู่บนรถเราสามคนนะคะกายยังหลับอยู่เลย กำลังจะไปหาหมอฟัน กายทำอะไรอ่ะ ยังคงหลับต่อนะคะ วันนี้เลยจะพามาอัปเดตนะคะ การจัดฟันของน้องเกรซด้วย EF Line วันนี้จะขอคุณหมอแอบถ่ายมาว่าให้ดูว่าแบบฟันที่พิมพ์ปากเอาไว้นะคะ ของน้องเกรซกับฟันปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างกันไปแค่ไหนแล้ว จะบอกว่าเยอะมาก เจอกันค่ะ กาย ถึงแล้ว ตื่นเช้ากันใช่ไหม หลับปุ๋ยดุยเลย ไปไปลุกลุกลุกลงถึงคลินิกละ ปิดดีๆ หุบดีๆ เอาหน้ากากไว้บนรถก็ได้ ไป ลงครับ เราทำกันที่นี่แหละค่ะ ตื่นหรือยังน่ะ มันคือ พูดสิ อะไรนะ อี เอฟ EF Line เป็นจัดฟันแบบเด็กนะคะ แบบไม่ต้องใส่เหล็ก ดีขึ้นไหม ฟันสวยขึ้นไหม ชอบไหม ทำไมอะ รำคาญ แต่ใส่ตอนนอนแค่นั้นเอง ซึ่งน้องกายก็เริ่มใส่นะ แต่ยังไม่ได้เรื่องอะไรเลย ใส่แล้วหลุดทุกคืนเลย ใช่ป่ะ ต้องพยายาม เดี๋ยวมาจะบังคับให้ใส่เวลาตื่นให้มากขึ้นของน้องกาย ส่วนของเกรซเนี่ย อันนี้ใส่แค่เวลานอน เลยของเดิมนี่แบบว่ายื่นมากนะคะ ฟันปัจจุบันคือ
สวยเลย
หุบเข้าไปเรียบร้อยแล้ว
เยี่ยม เยี่ยม
อันนี้สภาพฟันเดิมจะเห็นว่ายื่นเหยินมากเลยนะคะ
เราไม่
ตอนนี้นะคะก็ ทำความสะอาดฟัน
ไม่สนใจ เยี่ยม รสไหนก็ทำได้หมดอยู่แล้ว เพราะว่าจริงๆเป็นแค่รสชาติของป้องกัน ถั่วแค่ถั่วลิสงแดงอย่าทานลูกอมเยอะนะคะ มาเก็บค่ะ มาอันไหนลูก อุ้ยเจ็บไหม
อะไรคะเกส ให้ทำอะไรคะ <laughs> จับเวลาค่ะ วันนี้โชคดีไม่มีฟันผุเลย ตอนนี้น้องกายนะคะ มี
สู้ตายไหมครับ
ฟันผุหนึ่งซี่ สู้ตายไหมครับ
สู้ตายไหมครับ
สู้ตายไหม
ตัวแข็งเลย
ตัวแข็งสุดๆเลย
ตื่นเต้นใช่ไหมคะกายทำได้อยู่แล้วพร้อมไหมครับ
อ่าอาปาก พร้อมไหมครับ สู้ไหม ชูสองนิ้วหน่อย กลัว
มันจะกระเด็นลงไปเลยคุณพ่ออย่าที่พ่อเขาพ่นปากออก
ปิดก่อนเมื่อยนะเปลืองแรงนะ
เอา เก่งจัง คุณหมอมีเก้าอี้ให้ฟันนั่งนะคะสมมติว่าอ้าปากอย่างนี้นานๆกายไม่ได้แล้วเกิดคุณหมอกำลังล้างฟันอยู่กายงับลงมาคุณหมอนิ้วหลุดไปเลยทำไงดีเราก็มีอุปกรณ์ตัวหนึ่งเป็นเก้าอี้ให้ฟัน โอ้เพียงอ้าปากกว้างๆอุ้ยค้างไว้เลยทำเสร็จไหมครับ หยุดไหมครับจักรจีใช่ไหมครับอ่าเขาจะดิ้นไปดิ้นมานิดนึงสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โห
<laughs>
เก่งจังเอาอ้าปากครับ
สบายไหม
พักก่อนพักก่อนอ้าวดูหลอดปุ๊บ
ปิดปากดูดก่อน
ดูดเบาๆปิดปากเบาๆเก่งมากๆเลยนะคะเนี่ยคุณหมอรู้ว่ากายจักรจีมากเลยใช่ไหมคะ
ปิดปากจุ๊บ ปิดปาก
ดูดเบาๆลูกเบาๆ
ปิดปากดูก่อน
โอเค เปลืองฟัน ไม่เปลือง
กัดกัดอู้เก่งมาก หลับตานะครับ หลับตาก่อนนะ หลับตามีแฟลช
การการ
กัดกัด
มันเป็นวัสดุมหัศจรรย์ยกกระจกขึ้นมาดูสิ
ตอนนี้กำลัง พิมพ์ปาก
ยกกระจกขึ้นมาดูครับ ยกกระจกขึ้นมาดูนี่อุ้ยมันโผล่ออกมาได้ด้วยสนุกไหม อ่าแป้งหน่อยหนึ่งหมอขยับนิดนึงนะคะ กายเก่งมากๆเลย อ่ะกายกระดกลิ้นขึ้นดิครับ ยกลิ้นขึ้นอ่าแลบลิ้นออกมา พอค้างไว้ค่ะ อันนี้เราจะ เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก อ่ามองตาคุณแม่
เมื่อกี้รู้สึกไงบ้างครับกาย
สนุก
รู้สึกไงบ้างครับ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่รู้สึกอะไรเลย
เอ๊ะคุณหมอบอกว่ามีรสวานิลาเดี๋ยวเรากายลองแตะๆชิมๆนะแต่ไม่ต้องกินเข้าไปนะ
เออลองดูดิ เสร็จแล้วเดี๋ยวบอกด้วยนะว่ามีรสวานิลาจริงหรือเปล่านะครับ นี่ ตอนนี้เราพิมพ์ปากเพื่อจะได้
อ่ะอันนี้ฟันบนเอานอนตรงๆสิครับผมเออพร้อมไหมครับ
อ่ะ
อะไรนะตอนนี้เกมอ่ะ
นอนตรงๆครับอ่ะอ้าปากกว้างหายใจลึกๆอย่ากัดลิ้นคุณหมอนะอ้ากว้างสุดๆฮิปโป
อ่าอ่าดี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  กว้างๆเลย
โอ้โหฮิปโปตัวนี้อ้ากว้างอีกนิดนึงอ่าคุณหมอกดนิดนึงนะคะเก่งมากเลย
ส่องกระจกดู ดู ดูกระจกเลย
อุ้ยเข้าไปแล้วนั่งตัวตรงๆก้มก้มหน้าลงก้มหน้าลงก้มหน้าลง
ใจเย็นใจเย็นแป๊บเดียว
อ้าวหมอปล่อยแล้วครับแค่นี้อ้าวนับแล้วนะหนึ่งสองสาม สี่ปิดปากไว้อ่าอุ้ยไม่เลอะเลยอันนี้เจ๋งมากเลยหก เจ็ดอ้าวถ่ายภาพนิ่งไหมคะเก็บไว้เป็นที่ระลึกเลยเอาท่าไหนดี อุ้ยติดลิ้นเดี๋ยวติดลิ้น
ตอนนี้เรา เคลือบฟลูออไรด์นะคะ
แลบลิ้นไหมคะมีอีกไหมคะ อืมฟัน แล้ว เช็ดให้ดีเนาะ
วันนี้กายทำชุดใหญ่เลย ทั้งอุดฟันทั้งพิมพ์ปาก
กายเก่งมาก
แล้วก็
อร่อยมาก
อร่อยมาก <laughs> ยังห่วงพูด เคลือบฟลูออไรด์
ๆคุณหมอใส่เยลลี่ให้อ้าก่อนนะครับอ้ากว้างๆอ้ากว้างๆอ้าโอ้เอากัดเลยครับ คราวนี้ถ้ามีน้ำลายเราจะออกทางหลอดนี้นะครับ
กายกัดไว้นะอย่าปล่อยมันนะ
เราต้องจับเวลาด้วยเรามี
อ่ะ
อันแรกกัน
อุปกรณ์นี่นาฬิกาพิเศษถือครับ
ถือ ถือ
ทั้งหมดสิบรอบ
ถ้าหมด ถ้าหมดทุกสีแล้วก็กลับสิบทีนับด้วยครับ
ระหว่างดูดูไปด้วยว่าสีไหนลงช้าสุดสีไหนไปเร็วสุด
หนึ่งแล้ว อ่ะ
ไวมากเลยจะเสร็จเร็วไหมเนี่ย
อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการหาหมอฟันของน้องเกรซน้องกาย เกรซทำอะไรบ้างสรุป
แค่เคลือบฟลูออไรด์
แค่ตรวจฟันไม่มีฟันผุเคลือบฟลูออไรด์อย่างเดียวส่วนกายล่ะ
อุดฟัน
อุดฟัน ฟันผุนะ แล้วก็จะมีพิมพ์ปากเพื่อดูความเปลี่ยนแปลงของเครื่องมือจัดฟัน
พิมพ์
อี เอฟ นะคะ แล้วก็เคลือบฟลูออไรด์ โอ้โห เยอะมากเลยวันนี้กายเสียเวลากับคุณหมอเยอะมาก อ่ะ เหนื่อยเลย เด็กๆต้องทำไงคะ
เปล่าเมื่อยปากมากเลย
เด็กๆต้องทำไงคะ ถึงจะฟันไม่ผุ
แปรงฟัน
ต้องแปรงฟัน
เยอะๆฟันด้วย
อ่า แต่สาเหตุที่ฟันผุส่วนใหญ่ก็คือจากของหวานใช่ไหมคะ ขนมน้ำอัดลมทานได้ แต่ว่าต้องทานแต่น้อย แล้วก็ทานเสร็จต้องรีบ บ้วนปากแปรงฟันให้เรียบร้อย
แปรงฟัน
ไม่งั้นจะฟันผุเหมือนน้องกายใช่ไหมครับ ใช่ โอเค วันนี้ไปแล้วดีกว่า ให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ รักษาความสะอาดของช่องปากด้วย วันนี้ bye bye ค่ะ กายเกณฑ์ bye bye กาย bye bye ครับ กาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย